สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งมาพร้อมรถครอบครัว พี พี วี กลางเลยนะคะ วันนี้เรามีคันนี้นำเสนอก็คือ MITSUBISHI X-PANDER หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปชมข้างหน้ากันดีกว่าว่าเจ้าเจ้า Xpander คันเนี้ยมีออปชันอะไรบ้างเนาะปะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องไฟกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว แล้วมี Daylight แอล อี ดี มาให้พร้อมแล้วนะคะ แล้วมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแล้วนะ กระจังหน้าตรงข้างหน้านี้เป็นโครเมียมสามชั้นเลยนะคะ ก็คือดูแล้วน่าจะโดดเด่นมากๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแม็กกันดีกว่านะคะ ตัวแม็กเป็นแม็ก two-tone สีดำตัดเงินนะคะ เป็นขอบ สิบหก เลยนะ ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ยางใหม่ด้วยเนาะ นี่มาด้วยกระจกมองข้าง กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมือจับ มือจับโครเมียม แล้วก็มีตัว อีโมด้วยนะคะ ตัว keyless ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังไหม มาจ้า ดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ นี่ดูท้ายของ Xpander คือสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวไฟท้ายเนี่ยมันเป็นคล้ายๆตัว L เลยนะ ตัว L แล้วไฟเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ไหม แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟหลอดธรรมดาตรงนี้อีกด้วยนะ แล้วก็มาพร้อม park sensor ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ แล้วมีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะตัวนี้ ดูข้างหลังหน่อย นี่ข้างหลังนี้เป็นเบาะสามแถวหมดเลยนะคะ ตัวเปิดข้างหลังนี้จะเห็นเลยว่ามันค่อนค่อนข้างกว้างเลยนะ อ๋อยางอะไหล่มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม ยางอะไหล่อยู่ข้างล่าง อุปกรณ์ถอดล้ออยู่นี่นะคะ ดูดีของใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูยางกระดูกงูได้ไหม ไปดูเม็ดอาร์ตไปดูอะไรประตูหลังเลยดีกว่า ว่าแบบรถเรานี่มีตำหนิไหมอะไรไหมอ่า เม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นต้องเป็นกลมแบบนี้นะ มันถึงแบบว่าไม่เคยมีชนหนักจมน้ำดัดแปลงตัดต่อหรือกอไม้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ทำนะคะพี่ ปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่า ตัวเนี้ยเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างปะ โอเค สำหรับภายในของ Xpander คันนี้นะคะ พวงมาลัยได้แบบ multifunction ทั้งสองข้างแล้วนะ แล้วก็มีตัว Siri ด้วยนะคะ สามารถพูดตรงนี้แล้วก็มันก็จะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องกดนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาพร้อมจอ จอน่าจะประมาณ เจ็ด นิ้ว จอ เจ็ด นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องส่องถอยมาให้พร้อมแล้วด้วยนะทุกคน นี่กล้องส่องถอยมาให้พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ปลั๊กเซ็นเซอร์ที่เราชี้กันไปเนาะ ยู เอส บี ก็มีมาให้ แอล ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็ได้เบาะสามแถวแบบนี้เลย แล้วก็มีเคปหน้าตัดตรงนี้สวยๆด้วยนะพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าว่ากว้างขนาดไหนปะ สำหรับภายในของ Xpander คันนี้นะคะ พวงมาลัยได้แบบ multifunction ทั้งสองข้างแล้วนะ แล้วก็มีตัว Siri ด้วยนะคะ สามารถพูดตรงนี้แล้วก็มันก็จะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องกดนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาพร้อมจอ จอน่าจะประมาณ เจ็ด นิ้ว จอ เจ็ด นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องส่องถอยมาให้พร้อมแล้วด้วยนะทุกคน นี่กล้องส่องถอยมาให้พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ปลั๊กเซ็นเซอร์ที่เราชี้กันไปเนาะ ยู เอส บี ก็มีมาให้ แอล ยู เอ็กซ์ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็ได้เบาะสามแถวแบบนี้เลย แล้วก็มีเคปหน้าตัดตรงนี้สวยๆด้วยนะพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าว่ากว้างขนาดไหนปะ สำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือเบาะค่อนค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีแอร์มาให้แล้วด้วยนะคะ สามารถปรับพัดลมจากตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับคนขับ แล้วเบาะก็สามารถ พับได้ พับพับฝั่งหนึ่งได้แล้วก็ขึ้นได้นะคะ ตัวข้างหลังนี้ ตัวตัวอวบๆก็นั่งได้นะ ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีไฟมาให้นะคะ ตัวนี้ก็สว่างเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ได้อึดอัดนะ ตัวนี้บอกเลยว่า นั่งสบาย เข่าไม่ชนกับตัวนี้ แล้วก็เข่าไม่ได้งอขึ้นขนาดนั้นด้วยนะคะไปะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันและโปรโมชั่นดีกว่าสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดมากสูงสุดเลยคือ สามหมื่น บาท และยังมีwarranty เกียร์เครื่องยนต์ให้สูงสุดถึง สอง ปีเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ